สวัสดีครับ ผมนายวิชภาพ โพพุ่มเย็น ตัวแทนจากทีมพัฒนา CyberMed วันนี้นะครับจะมานำเสนอ FamCare โปรแกรมแอปพลิเคชันนะครับที่ช่วยติดตามสุขภาพของผู้สูงอายุครับ โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับผมจะมาแก้ปัญหาทั้งหมด 3 ประการนะครับ ไม่รู้ กังวล และไม่มั่นใจครับ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ข้อมูลสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับ กังวล กังวลเมื่อผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวนะครับผม ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเมื่อไปให้ข้อมูลกับแพทย์นะครับผม โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับจะเสนอโซลูชัน3ทางนะครับ ได้แก่ ติดตาม แจ้งเตือน และสรุปผลครับ
Solution แรกคือการ tracking Sandwich Generation หรือลูกๆ ติดตามการทานยาของผู้สูงอายุได้ ยกตัวอย่างเช่น อาม่ากดบันทึกการทานยา และตอบคำถามสั้นๆของตน ผ่าน widget บนหน้าจอ นอกจากนี้ยังเก็บข้อมูลสัญญาณชีพจากสมาร์ทวอชตลอดทั้งวัน ส่วนลูกหลานเปิดดูจากแอปจะเห็นได้ว่าอาม่ายังไม่ได้ทานยาลดความดันตอนเช้าเลย แต่ทานยาเบาหวานแล้วเรียบร้อย ข้อมูลสัญญาณชีพจะถูกสรุปออกมาเป็นกราฟให้เข้าใจได้ง่าย และหากมีสัญญาณชีพที่ผิดปกติ จะมีสัญญาณแจ้งไปยังลูกๆทันที ซึ่งเป็น solution ในประเด็นของ Notification Solution ลำดับสุดท้ายคือการ Report นำข้อมูลจากการทานยาตลอดทั้งเดือน และสถิติความดันไปประมวลผลร่วมกัน เพื่อนำแนวโน้มไปแสดงต่อแพทย์ เพื่อให้สั่งจ่ายยาได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วแฟมแคร์จะทำรายได้จากทางไหน รายได้จะมาจากทาง Subscription Advertisement และค่าคอมมิชชั่นจากร้านขายยาที่เป็น partner กันในเฟสต่อๆไป ขนาดของตลาดที่น่าจับตามอง คำนวณจากจำนวนวัยทำงานในประเทศไทยที่เป็น Sandwich Generation ซึ่งเป็นมูลค่ามากถึง 55 ล้านบาท และแฟมแคร์มีแผนธุรกิจในเฟสแรก ว่าจะ launch แอปแบบฟรี เพื่อเพิ่มฐานลูกค้า จนกระทั่งมีผู้ใช้งานถึง 10,000 คน แล้วจึงเข้าสู่เฟสที่ 2 ที่สามารถเก็บค่า Subscription ได้ เพิ่มความสามารถให้กับ Report ให้ประมวลผลรายงานสุขภาพของผู้สูงอายุ จนกระทั่งมีผู้ใช้งานถึง 50,000 คน และเข้าสู่เฟสที่ 3 ที่จะสามารถเก็บเงินจากช่องทางต่างๆ เพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ ผู้สูงอายุปลอดภัย สบายใจลูกหลาน คืองานแฟมแคร์ ขอบคุณค่ะ